มิงกะลาบา สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่อง บัตเตอร์ฟลาย ฟิล์ม นะครับ ทักทาย FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับแมงกะบี้ก็แปลงร่างนะครับเป็นหม่องอูนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะมาบอกที่มาที่ไปนะครับทำไม ถึงชื่อหม่องอูได้นะครับแล้วมาจากไหนการแต่งตัวมายังไงนะครับ ครับผมแมงกะบี้ก็จะเล่าที่มาที่ไปว่า แมงกะบี้มาแต่งตัวเป็นพม่าได้ยังไงนะครับผม นะ คือเรื่องราวมันมีอยู่ว่าช่วงนั้นผมไป ถ่าย นะครับถ่ายลุงพลนั่นแหละครับที่บ้านกกอกนะครับแล้วก็ ช่วงนั้นมันหนาว มันเป็นฤดูหนาวเนาะ นะครับ ก็เริ่มจากการแต่งตัวก่อน นะครับยังไม่มีชื่อนะ ยังไม่มีชื่อเรียกนะครับ เกิดจากการแต่งตัวก่อนนะครับ แมงกะบี้ก็ ตอนแรกก็ถ่ายใส่เสื้อผ้าธรรมดานั่นแหละครับ แต่คราวนี้ เสื้อผ้าอันนี้เขาเรียกว่าผ้าคลุมไหล่นะครับเนี่ยเขาเรียกผ้าคลุมไหล่นะ แล้วผมก็เอามาประยุกต์ทีหลังนะครับ ผมได้มา3ผืน นะครับจะเป็นรูปผีเสื้อทั้งหมดนะครับก็จะมีสีม่วงสีแดงแล้วก็สีดำ นะครับมันจะมีผีเสื้อทั้งหมดนะครับ ร้านย่าหนิงนะครับย่าหนิงเขาแต่ก่อนเขายังไม่ได้ทำ YouTube นะครับย่าหนิงเนี่ย เขาวางขายพวกผ้านะครับตรงตลาดน้อย นะครับพอดีแมงกะบี้ไปเห็นแล้วชอบแฮะมันมีลายผีเสื้อ นะครับผมก็เลยซื้อเอาไว้ทั้ง3ผืน ทั้ง3ผืนนี่นะครับทุกท่านนะครับ ผมเริ่มต้นจาก การที่เอาผ้าคลุมไหล่เนี่ยนะครับไม่ได้เอามาคลุมไหล่นะ ตอนแรกก็ไม่รู้ครับมันเป็นมายังไงไม่รู้ผมก็ เอาผ้าผืนแรกเลย เอามาเป็นแบบผ้าคาดเอวก่อน นะครับทำเหมือนผ้าถุงนั่นแหละ นะครับเริ่มต้นจาก ผ้าคาดเอวก่อนนะเหน็บเป็นผ้าถุงแล้วเราก็ใส่กางเกงยีนซับไปข้างในใช่ไหม นะครับ นั่นแหละครับ ก็แต่งไปแต่งมาก็ อีกทีนึงก็เอามะนาวเนาะ ก็เลยเอามามัดคลุมตัวอย่างนี้นะครับ เอามามัดคลุมตัวอย่างนี้นะยังไม่มีตัวนี้นะครับ ยังไม่มีผ้าโพกหัว นะครับ พอแต่งไปแต่งมานะครับ ก็หนาวครับก็เอาผ้าโพกหัวเอาผ้ามาโพกหัวแล้วก็มัดเอานะครับ ก็ไปไปมาอ้าวเราก็นี่ สไตล์นี้ <laughs> เหมือนพม่าเลยนะครับนะ ก็นะครับนี่คือเป็นที่มาที่ไปนะครับมันมาจากการแต่งตัวของเราที่เราแต่งแบบมั่วๆไปแล้วก็มันดันไปเหมือนนะครับ ก็ ส่วนชื่อนะครับ ชื่อที่ชื่อหม่องอูเนี่ยมันมายังไงนะครับ ชื่อนี้นะครับ ก็ช่อง YouTube อะนะ แต่ก่อนเขายังไม่ทำ YouTube นะครับ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ตรงสวนยางพารานะ สองคนก็คือพี่นัทนะครับ กับพี่เพชรนะครับ เขาขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ นะครับ เขาเห็นผมแต่งตัวแบบนี้นะครับ เขาก็เรียกผมว่าหม่องอูเลยนะครับหม่องอูนะฮะ ตอนนั้นมันมีละครทางช่อง 3มั้งที่เป็นแนวแบบ ย้อนยุคนะที่มีพม่าด้วยนะครับ เขาก็เลยเรียกผมว่าหม่องอูนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ผมก็กลายเป็นชื่อหม่องอูไปเลยนะฮะ นะครับ ก็มันบรรจบเหมาะนะฮะ <laughs> นะครับ ชุดนี้เนี่ยคือแต่ก่อนผมใส่ ถ่ายคอนเทนต์กกอกบ่อยเหมือนกันนะครับนะ ก็ไม่ได้ใส่ทุกวันนะ ก็ใส่มาสร้างเขาเรียกว่า สร้างสีสัน นะครับ สร้างสีสันนะ นะครับ ก็ FC เก่าๆนะครับ ก็จะ พอเห็นอยู่นะชุดนี้นะครับ พอจะรู้จัก แมงกะบี้นะครับ ที่แต่งตัวเป็นพม่านะครับ ก็นั่นแหละครับ ที่มาที่ไปนะครับ ก็นานมากแล้วครับ ชุดนี้ผมก็ไม่ได้ใส่นานละ นะครับ พอดีวันนี้ก็เราเห็นชุดนี้ขึ้นมาจับมาแต่งมาใส่ดีกว่า มาแบบ ทำคลิปเฮฮานะครับ ให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปสั้นๆ คลิปช็อตลง นะครับ ทาง YouTube ถ่ายTikTok ลงช่องนะครับ ก็โอเคนะทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของผมนะ ครับ ที่แบบว่าครั้งหนึ่งเรา ไปถ่ายคอนเทนต์ที่กกอกแล้วเราก็แต่งตัวแบบนี้จน FC จำได้ว่าเนี่ยแมงกะบี้แน่นอนนะครับ ก็นับวันเวลามันก็ผ่านมาเร็วๆนะทุกคนเนาะนะครับ น่าจะ5ปีแล้ว นะครับ5ปีแล้วนะครับ ที่ แมงกะบี้นะครับ ไปทำข่าวที่กกอกนะ ตอนนั้นผมอายุ35นะครับ35ปี ปัจจุบันก็40ปีแล้วนะครับ ปัจจุบันผมก็ไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรที่กกอกไม่ได้ไปถ่ายลุงพลนะครับ ก็ ออกมาต้องนานแล้วนะออกมาต้องนานแล้ว แล้วก็หาคอนเทนต์อื่นถ่ายไป นะครับ ก็หาถ่ายคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะคือข่าวในประเทศไทยก็มีหลายข่าว หรือเราจะ หาคอนเทนต์แนวอื่นก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่เรา นะครับ ก็ขอให้เราเนี่ยได้ถ่ายคลิปได้เขาเรียกว่ามีรายได้ลงช่องนะครับ เลี้ยง ตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ คือมาในปีนี้นะครับ2568เนี่ยนะครับแมงกะบี้ก็จะเริ่มต้นใหม่ นะครับในการทำงานนะครับทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ จะหา วิธีการต่างๆที่เราจะปรับเปลี่ยนช่องให้แบบ มียอดวิวที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เงินจะได้ มีใช้นะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่บ้านนะครับกลับมาเขาเรียกว่า พัฒนาที่บ้านมาดูแลบ้านนะครับ ทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไป ถ่ายคอนเทนต์ยาวๆไปนะครับแล้วก็ได้กลับมาบ้านบ้างนะครับเพื่อพักผ่อนนะครับ ยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ใครมาเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับมันเป็น ชุดประจำตัวผมนะที่ผมเก็บไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ผ้า คลุมไหล่ทั้ง3ชิ้นนี้ก็ อายุ5ปีแล้ว นะครับ นี่ อายุ5ปีแล้วนะครับทุกท่านนะครับ จริงๆมันมีชุดที่2นะทุกคน นะครับ มันมีชุดที่2อยู่ที่ผมซื้อเอาไว้แต่อันนั้นจะเป็นแนวลายผ้าคาม นะครับเดี๋ยววันหลังจะแต่งให้ดูนะมันมี2ชุดนะอันนี้คือชุดแรกอีกชุดหนึ่งเป็น ลายผ้าคามนะ ครับที่ผมซื้อเอาไว้นะครับทุกท่าน ก็โอเคดีเนาะคลิปนี้ก็เป็นการแบบ ถ่าย FC ได้ดูกันแบบ สบายๆนะปกติผมจะถ่าย คอนเทนต์ประจำวันไปนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงระหว่างเขาเรียกว่า รอนะรอไอ้นี่เลื่อยไฟฟ้า พอดีเลื่อยไฟฟ้าที่ผมใช้อยู่นะครับผม มันเสีย นะครับมอเตอร์มันไหม้นะครับ ตอนแรกว่าจะเอาไปซ่อม แต่คิดไปคิดมาหุ้ยราคาซ่อมกับราคาซื้อก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก นะครับ เมื่อเช้าก็เลยตัดสินใจซื้อเลื่อยไฟฟ้าตัวใหม่ นะครับ ก็เป็นของมือสองนั่นแหละแต่ยังสภาพใหม่อยู่ยังสภาพดีอยู่ก็ 1,700 นะครับ FC ลองคิดดูว่าค่าซ่อมกับค่าซื้อเนี่ยก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อใหม่อีกเครื่องหนึ่งเพื่อที่จะเอามาไว้ใช้งาน เลื่อยไฟฟ้าก็เอามาตัดเสาเนาะแล้วก็ผ่าไม้แล้วก็จะได้ ตีไม้ติดกับเสานะครับแล้วก็ยึดตัวโครงกระท่อมข้างใน นะครับ เพราะว่าผมจะได้ รื้อหลังนี้ออกนะครับกระท่อมหลังแรกที่ผมสร้างเนี่ยผมจะรื้อออกไปหนึ่งหลังเพื่อที่ให้ ตัวบ้านนั้นนะครับเหลือแค่2หลังนะครับเพราะเราอยู่คนเดียวเราไม่ได้อยู่หลายคน นะครับก็จะเป็นการยุบตัวบ้านให้บริเวณบ้านมี ลานหน้าบ้านกว้างขึ้น นะครับ คือผมไปถ่ายคอนเทนต์ ไม่ค่อยได้กลับบ้านกลับมาก็กลับมาแป๊บๆแล้วก็ไป คือเราไม่ได้ทำอะไรเลยที่บ้านนะไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรเลยห้องเครื่องยังไม่มีเลยเนี่ยรอบนี้ก็เลยคิดว่าโอเค เราต้องมีห้องแล้วนะครับ ก็คือผมยังไม่ได้สร้างบ้านใหม่อะไรที่ถาวรเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเพราะสร้างบ้านใช้เงินเยอะ ผมก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยว ผมจะรื้อผนังแล้วก็ทำห้องอยู่ที่กระท่อมหลังนี้ อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะทำเป็นห้องปูน นะครับ ทำห้องนอนผมก็เป็นห้องปูนนะก่ออิฐ นะครับทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังไม่มีงบที่จะก่ออิฐหมดนั่นแหละ ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะซื้อสังกะสีมาตีล้อมเป็นผนังไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปทำงานมาแล้วก็ค่อยๆสั่งอิฐหินปูนทรายมาไว้ที่บ้านนะครับ สั่งมาไว้เราจะได้มีวัสดุนะครับพอมี วัสดุเนี่ยเราก็สามารถ ก่อสร้างได้นะครับ คือผมก็ไม่ได้จ้างหรอกครับทุกคนผมก็ทำเองนี่แหละนะครับเพราะผมก็พอทำได้อยู่ไม่ถึงกับเป๊ะ ไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เป็นช่างปูนไม่ได้เป็นช่างไม้หรืออะไรก็ผมเราเรียนรู้เองอะนะครับเราก็สร้างของเราไป นะครับ ก็จะทำให้มันดีเนาะก่อนที่ ฤดูฝนในปีนี้จะมาถึงเพราะว่าเราอยู่พื้นดินมันต่ำ นะฮะ ตอนนี้พื้นมันต่ำครับผมจะยกให้มันสูงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาดินใส่ นะครับจะเอาดินใส่นะครับให้มันสูงขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมเนาะนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะทุกคนนะ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดดูคลิปให้ด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็อยู่บ้านก็ ทำงานที่บ้านไปถ่ายที่บ้านไปถ่ายเล่นๆให้ FC ได้รับชมกันอาจจะยังไม่มีกระแสอะไร นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็มีกระแส ข่าวหลายๆกระแสเดี๋ยวผมจะพยายาม ติดตามข่าว นะครับเพื่อที่จะให้ทางช่องของเรานั้นได้มี ยอดการดู นะครับ ก็ยังไงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับแมงกะบี้เนาะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะไปกินข้าวแล้วนะครับ จะได้ทำงานต่อไป ก็เลื่อยไฟฟ้าก็คิดว่าประมาณ2วันถึง นะครับ ก็อีก2วันนะ น่าจะได้ ไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนก็ถึงแล้วนะครับเพราะว่าเลื่อยไฟฟ้าที่ผมซื้อมันอยู่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งมันไม่ไกลกัน นะครับกำแพงเพชรกับพิษณุโลกเป็นจังหวัดที่ติดกันก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน2วันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ